ซื้อเพชรแบบมีใบเซอร์ จี เอ แล้วทำไมยังได้เป็นเพชรสังเคราะห์ วันนี้นะคะจิก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะถึงเรื่องเกี่ยวกับการดูรายละเอียดนะคะในใบเซอร์นะคะ บางคนก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะเพชรที่เราซื้อเนี่ยก็เป็นเพชรที่มีใบเซอร์นะ เป็นใบเซอร์ที่ออกโดย จี ไอ เอ ซะด้วย แต่ทำไมเราถึงได้เพชรสังเคราะห์ไม่ใช่เพชรแท้นะคะสำหรับวิธีการง่ายๆในการอ่านใบเซอร์นะคะ ก็สามารถดูได้ในช่องของใบเซอร์เลยนะคะ ในใบเซอร์นะคะก็จะมีระบุว่าถ้าเม็ดไหนนะคะที่เป็น natural diamond เป็นเพชรแท้ธรรมชาตินะคะ ก็คือมีการเกิดตามธรรมชาตินะคะ เกิดใต้พื้นโลกเนี่ยเขาก็จะระบุในใบเซอร์มาเลยนะคะว่า natural diamond หรือเพชรแท้ธรรมชาตินั่นเองค่ะ ส่วนใครนะคะที่ซื้อมาแบบที่เป็น lab grown diamond นะคะ หรือว่าเป็นเพชรสังเคราะห์นั้น ก็จะมีเขียนไว้นะคะในช่องของใบเซอร์นะคะ เขียนว่าเป็น lab grown diamond ค่ะ ดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อเพชรนะคะ ถึงแม้จะได้ใบเซอร์มาแล้วเนี่ย ก็ต้องอ่านใบเซอร์อย่างละเอียดด้วยนะคะ ในช่องที่เขียนไว้นะคะ ถ้าเขียนว่า natural diamond นะคะ แสดงว่าเป็นเพชรที่เกิดตามธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดว่าเขียน lab grown diamond เนี่ย แสดงว่าเป็นเพชรที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็เกิดในห้องแลบนั่นเองค่ะ ความสำคัญของการเช็คว่าเป็น natural diamond หรือเป็น lab grown diamond เนี่ย จะต่างกันยังไงก็คือมีผลในเรื่องของราคานั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเพชรธรรมชาติเนี่ยแน่นอนค่ะว่าราคาสูงแน่นอน แต่ถ้าเป็นเพชร lab grown diamond เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของเพชรแท้ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราซื้อเพชรเนี่ย เราก็ควรจะดูให้ดีๆนะคะ ว่าเราซื้อเป็นเพชรแท้หรือเป็น lab grown diamond จะได้ไม่ซื้อผิดราคานั่นเองค่ะ และข่าวดีนะคะ ในตอนนี้นะคะ ทาง จี ไอ เอ ก็มีความกังวลในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ เรื่องความสับสนระหว่างการ grading เพชรแท้ธรรมชาติกับเพชร lab grown diamond เนี่ย ดังนั้นตอนนี้นะคะทาง จี ไอ เอ นะคะ เขาก็จะมีการเปลี่ยนวิธีการ grading นะคะ โดยต่อไปนี้นะคะ ถ้าเป็นเพชรที่เป็น lab grown ก็จะไม่มีการ grading แบบ ดี อี เอฟ อะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีการแยกให้เห็นแบบชัดเจนนะคะ ว่านี่จะเป็นเพชรสังเคราะห์แบบ lab grown diamond และอันนี้เป็นเพชรธรรมชาตินั่นเอง เพื่อป้องกันการสับสนของผู้ซื้อนั่นเองค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าใครมีเพชร จี ไอ เอ อยู่ก็อย่าลืมกลับไปดูใบเซอร์ของตัวเองนะคะ ว่าเขียนไว้ว่าเป็น natural diamond หรือ lab grown diamond ค่ะ